RMUT Talk
คุณผู้ฟังคะใครที่สนใจในเรื่องของการอบรมเกี่ยวกับงานระบบรถไฟฟ้านะคะวันนี้ค่ะจะมีการอบรมในหลักสูตรการเพิ่มประสิทธิภาพงานระบบรถไฟฟ้าในศูนย์ซ่อมบำรุงและโรงซ่อมบำรุงนะคะซึ่งจัดขึ้นโดยศูนย์นวัตกรรมระบบรางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ 24-25 มิถุนายนนี้นะคะวันนี้จะมาพูดคุยกันค่ะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เทิดเกียรติลิมปิทีปราการนะคะหัวหน้าศูนย์นวัตกรรมระบบรางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีซึ่งอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เทิดเกียรติค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะมาพูดคุยกันค่ะเป็นหลักสูตรนะคะที่ชื่อว่าการเพิ่มประสิทธิภาพงานระบบรถไฟฟ้าในศูนย์ซ่อมบำรุงและโรงซ่อมบำรุงนะคะก่อนอื่นเลยค่ะต้องสอบถามก่อนว่าที่มานะคะในการกำหนดการอบรมหลักสูตรนี้นะคะมีที่มาอย่างไรบ้างอะค่ะ
อันดับแรกต้องขอเท้าความก่อนนะครับว่า รัฐบาลปัจจุบันนะครับซึ่งเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยนะครับ ได้มีการได้เริ่มโครงการ EEC เกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นโครงการที่จะพัฒนาพื้นที่ ในภาคตะวันออกนะครับซึ่งก็จะมีด้วยกัน3จังหวัดก็คือจังหวัดระยองชลบุรีและก็ฉะเชิงเทรานะครับซึ่งในโครงการดังกล่าวเนี่ยได้มีหน่วยงานหลายหน่วยงานเข้าไปร่วมกันนะครับซึ่งจะมีหน่วยงานหนึ่งอยู่ภายใต้สำนักงานพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เนี่ยชื่อว่า EEC HEC นะครับซึ่งได้มอบหมายให้ศูนย์นวัตกรรมระบบรางนะครับของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเนี่ยดูแลในเรื่องของการพัฒนากำลังคนด้านระบบขนส่งทางรางในพื้นที่ EEC นะครับอันนั้นคือเป็นที่มาของจุดเริ่มต้นดังนั้นเราจึงได้เริ่มจัดทำหลักสูตรนะครับที่จะพัฒนาบุคลากรทางด้านระบบขนส่งทางรางนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการรวมไปถึงบริษัทต่างๆนะครับร่วมกันพัฒนาหลักสูตรนะครับซึ่งหลักสูตรนี้เป็นการพัฒนาร่วมกับบริษัท AEC นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษา ที่ทำเรื่องของการศึกษาโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินจัดทำหลักสูตรขึ้นโดยเบื้องต้นหลักสูตรตัวนี้เป็นหลักสูตรซึ่งอะไรครับระยะเวลา3วันนะครับ
ค่ะ
ออนไลน์แต่เนื่องจากปัจจุบันเราปรับมาเป็น2วันครับนั่นก็คือที่มาครับของโครงการฝึกอบรมนี้ครับ
ค่ะฟังดูแล้วนะคะมีความร่วมมือที่เกิดขึ้นในหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะในการต้องเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านของระบบรางเองนะคะที่ทำให้ต้องมีเรื่องของการเปิดหลักสูตรตรงนี้ค่ะแต่ถ้ามองแล้วนะคะในปัจจุบันนี้ต้องถามทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เทิดเกียรติว่าในความสำคัญค่ะของงานในด้านของระบบรางณปัจจุบันนี้นะคะมีความสำคัญมากไหมคะแล้วการอบรมนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของความรู้ความสามารถยังไงบ้างอะคะ
ระบบขนส่งทางรางเนี่ยนะครับเป็นระบบซึ่งที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับแต่ ก็ตามมาด้วยค่าใช้จ่ายแล้วก็ต้นทุนในการ operation หรือในการดำเนินงานนะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตรการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในงานระบบรถไฟฟ้าในศูนย์ซ่อมบำรุงและโรงซ่อมบำรุงเนี่ยจะช่วยยกระดับนะครับศักยภาพของผู้จัดการหรือวิศวกรผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับไล่มาตั้งแต่ขั้นต้นของการออกแบบการก่อสร้างแล้วก็การติดตั้งรวมไปถึงการใช้งานนะครับซึ่งในหัวข้อของการฝึกอบรมเนี่ยเรามีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจาก หน่วยงานต่างๆนะครับทั้ง4หัวข้อครับ
ค่ะในสี่หัวข้อหลักนี้พอจะบอกได้ไหมคะว่าจะมีหัวข้อด้านไหนบ้างอะค่ะ
สี่หัวข้อหลักเนี่ยก็หัวข้อแรกเป็นหัวข้อที่เริ่มจากเรื่องของการความต้องการอุปกรณ์ในโรงซ่อมบำรุงก่อนนะครับซึ่งในเรื่องของความต้องการเนี่ยเราก็ได้วิทยากรจากการรถไฟแห่งประเทศไทยมาบรรยายนะครับแล้วก็เรื่องที่2ก็เป็นเรื่องขององค์ประกอบภายใน
ค่ะ
ที่เป็นเรื่องของฟังก์ชันการทำงาน แล้วก็เรื่องที่3เป็นเรื่องประสบการณ์การก่อสร้างหรือซ่อมบำรุงแล้วก็เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของ การรับรองความปลอดภัยในการใช้งานครับ
ค่ะซึ่งงานนี้นะคะการจัดอบรมนะคะ 24-25 มิถุนายน 2566 นะคะก็มีการอบรมนะคะที่สถานที่ที่อบรมจะอบรมที่ไหนอะคะ
ก็อบรมที่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ อยู่ที่ อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีครับ
ค่ะตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานที่เพราะเชื่อว่าน่าจะต้องมีเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆอะค่ะการเตรียมความพร้อมเป็นไงบ้างอะคะ
มี2ส่วนครับส่วนแรกก็คือส่วนของ ห้องฝึกอบรมนะครับซึ่งทางภาควิชาเนี่ยมีศักยภาพสูงอยู่แล้วนะครับสำหรับในส่วนของอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะครับจาก ทางรัฐบาลนะครับผ่านโครงการ ที่เรียกว่าโครงการพัฒนาเครือข่ายนะครับ ผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นงบประมาณในปี 2564 นะครับซึ่งก็จะมีด้วยกัน3ส่วน ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวรถ เกี่ยวกับทางรถไฟแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการจ่ายกระแสไฟเพราะฉะนั้นถ้ามีความพร้อมที่ผู้เข้าร่วมฝึกอบรมเนี่ยจะได้เห็นภาพทั้งในส่วนของแกนทางทฤษฎีแล้วก็แต่ปฏิบัติเนี่ยเราอาจจะยังไม่เน้นในเฟสนี้ครับ แต่ในเฟสต่อไปซึ่งจะมีอาจจะมีเรื่องที่3แล้วก็เรื่องที่4ตามมาครับเนื่องจากว่าเรื่องนี้เราอยากให้เป็นเรื่องที่เน้นเรื่องของ ระดับของ วิศวกรก่อนนะครับส่วนระดับทางเทคนิคซึ่งจะเน้นเรื่องการปฏิบัติเนี่ยก็อาจจะเป็นในระยะต่อไปครับ
นะคะอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เทอดเกียรติพูดถึงก็คือเป็นระดับของทางวิศวกรแสดงว่าคุณสมบัติผู้ที่อบรมในโครงการนี้ได้จะต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญหรือว่ามีความรู้ยังไงบ้างอะคะ
ควรจะมีความรู้เรื่องระบบขนส่งทางรางมาพอสมควรแล้วนะครับในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ย คนที่เข้าอบรมในหลักสูตรรุ่นที่1ซึ่งเราเคยจัดไปเมื่อช่วง ปี 2564 ถึง 65 นะครับก็จะเป็น บริษัทที่ทำงานทางด้านก่อสร้างแล้วก็บริษัทที่ปรึกษารวมไปถึงบริษัทที่จะมาเป็นผู้ supply อุปกรณ์ต่างๆนะครับฉะนั้นตรงนี้อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ไม่มี background เลยนะครับน่าจะเหมาะกับคนที่พอจะรู้จักงานทางด้านระบบรางมาบ้างแล้วหรือเป็นนักศึกษาที่จบมาทางด้านนี้แล้วก็ทำงานอยู่แต่อยากจะมีความรู้เข้าใจในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานติดตั้งตรวจสอบและเรื่องการรับรองทางด้านความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นจะเหมาะกับอีกระดับหนึ่งเป็นเริ่มมีประสบการณ์แล้วน่าจะเหมาะกว่าครับมากกว่าคนที่ยังไม่รู้จักเรื่องระบบรางเลยครับ
ค่ะรุ่นนี้มีจำกัดไหมคะว่ารับกี่คนนะคะ
เรามี2 option นะครับ option ที่1ก็คือถ้าจ่ายเราค่าลงทะเบียนเต็มเนี่ยไม่จำกัด
ค่ะ
นะครับไม่จำกัดจำนวน แต่ถ้าเป็นกรณีที่ได้รับการยกเว้นค่าลงทะเบียนครึ่งหนึ่งหมายความว่าถ้าบริษัทที่เข้ามาอบรมที่ส่งบุคลากรเข้ามาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องในการพัฒนาพื้นที่ใน EEC อยู่เช่นมีสาขาของบริษัทอยู่ในพื้นที่ของ EEC ก็คือ3 จังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดระยองจังหวัดชลบุรีและก็จังหวัดฉะเชิงเทราตรงนี้จะได้รับการลดหย่อนค่าลงทะเบียน
ค่ะ
50% แล้วก็ส่วนที่จ่ายมา 50% ของค่าลงทะเบียนนะครับสามารถนำเอาไปลดหย่อนภาษีได้อีก 250% หรือ 2.5 เท่าหมายความว่ายกตัวอย่างเช่นค่าลงทะเบียน100 บาท
ค่ะ
ทางบริษัทถ้าเข้าเกณฑ์ของ EEC นะครับ บริษัทก็จะจ่ายเพียง50 บาทและส่วน50 บาทที่บริษัทจ่ายมาเนี่ยยังสามารถไปลดภาษีได้อีก 2.5 เท่านะครับในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับประมาณนั้นครับ
ค่ะตอนนี้มีผู้ที่เริ่มที่จะมีการติดต่อลงทะเบียนแล้วไหมคะ
ตอนนี้มีบ้างแล้วครับประมาณ จำนวนหนึ่งครับก็เป็นลักษณะสอบถาม ทั้งเป็นทั้งเซตทั้งเป็นกลุ่มแล้วก็เป็นที่เป็นรายบุคคลครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าในส่วนที่ว่าลงทะเบียนเต็มเนี่ยเราไม่จำกัด แต่ส่วนที่ จะขอรับการสนับสนุนจากพื้นที่จาก EEC เนี่ยเราจำกัดแค่22คนครับ
อาราคาของการลงทะเบียนเต็มราคาประมาณเท่าไหร่อะคะ
ลงทะเบียนเต็ม 2,800 บาทครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าเกณฑ์นะครับที่ว่าจะสามารถใช้สิทธิประโยชน์ของ EEC ก็จะจ่ายเพียง 1,400 บาทครับ
ค่ะหลังอบรมนี้ค่ะจะได้รับพวกต้องเรียกว่าเป็นการการันตีใบประกาศอย่างนี้ไหมคะ
จะเป็นใบประกาศก็ผ่านการฝึกอบรมครับแต่อาจจะยังไม่มีเรื่องของการรับรองในเรื่องมาตรฐานอะไรต่างๆนะครับก็เป็นลักษณะใบประกาศนียบัตรทั่วไปครับ ว่าได้ผ่านหลักสูตรนี้ครับอันนี้ยังไม่ได้รับการ ยืนยันหรือไป certify ในส่วนต่างๆอันนี้มันเป็นหลักสูตรซึ่งเราเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในส่วนขององค์ความรู้แล้วก็ทักษะในการแก้ปัญหานะครับแล้วเป็นการบริหารจัดการให้เกิดความปลอดภัย
ในท้ายนี้นะคะอยากให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เทอดเกียรตินะคะได้ผู้แนะนำผู้ฟังบางท่านที่อาจจะมีความรู้ในด้านนี้ละนะคะแล้วก็อยากที่จะมาเพิ่มประสิทธิภาพในตรงนี้ค่ะว่าในหลักสูตรในการอบรมนี้นะคะจะได้รับอะไรกลับไปบ้างค่ะ
ก็อย่างที่แจ้งครับว่าในเรื่องของการที่จะ เพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยแล้วก็ต้องรู้ความต้องการที่แท้จริง แล้วก็ในหลักสูตรนี้จะไล่มาตั้งแต่ความต้องการของ ผู้ใช้ซึ่งก็คือ user นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องวิธีการออกแบบนะครับว่าทำยังไงจะออกแบบได้ตามความต้องการของผู้ใช้ รวมไปถึงว่าเราจะติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยลงไปเนี่ยมันมีข้อจำกัดตรงไหนแล้วมันมีข้อควรระวังอย่างไร แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยพอติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะรับรองเรื่องของความปลอดภัยรวมไปถึงการทำงานเนี่ยอย่างไรต้องตรวจเช็คอะไรบ้างแล้วมันมีขั้นตอนยังไงในการ รับรองบ้างนะครับจะเหมาะสมกับระดับที่เป็นอะไรครับมีความรู้มาบ้างแล้วแล้วก็เคยทำงานมาบ้างแล้วเกี่ยวกับเรื่องของระบบขนส่งทางรางจะเหมาะกว่าครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะสำหรับช่องทางค่ะในการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมล่ะคะสามารถติดต่อได้ทางช่องทางด้านไหนได้บ้างคะ
ปัจจุบันสามารถติดต่อได้จาก 094-668-4562 นั่นคือช่องทางที่1นะครับช่องทางที่2ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ของภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ ก็สามารถที่จะเห็นรายละเอียดของการติดต่อได้นะครับนอกจากนี้ยังมีLine แอดนะครับก็คือ core นะครับ core @rmutt ครับ รวมไปถึงอีเมลด้วยนะครับก็คืออีเมลที่ core เช่นเดียวกันก็คือ core@rmutt.ac.th ครับ
ค่ะ
ก็มี3ช่องทางครับ
ค่ะซึ่งงานนี้นะคะรับสมัครถึง 28 เมษายน 2566 นี้นะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เทอดเกียรติ ลิมปิทีปราการหัวหน้าศูนย์นวัตกรรมระบบรางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะที่เกียรติในการพูดคุยกับเราในรายการค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะใครที่ทำงานในด้านของสถาปนิกนะคะวิศวกรหรือว่าเป็นผู้ที่ออกแบบคุมงานนะคะในเรื่องของระบบรางต่างๆนะคะก็สามารถเพิ่มเติมข้อมูลกันได้เพราะว่างานนี้นะคะทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ศูนย์นวัตกรรมระบบรางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะมีได้รับการสนับสนุนค่ะจากคณะทำงานประสานงานด้านการพัฒนาบุคลากรในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC HDC ด้วยนะคะแน่นอนค่ะผู้ที่จะมาสอบต้องเรียกว่ามาสอนในหลักสูตรนี้นะคะก็จะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้วยกันทั้งสิ้นค่ะและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะกับรายการ RMUT Talk ค่ะติดตามรับฟังกันได้ใหม่วันจันทร์หน้านะคะ 14 น.วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ